คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอัศวินนักปั่นนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเกมหนึ่งที่แตกหนักมากๆ ที่มีชื่อว่า Double Fortune นะ โชคลาภคูณสองเป็นไง Double Fortune <laughs> อ่ะ เป็นสล็อตแบบสามคูณห้าแบบคลาสสิกเลยนะ แบบ standard เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเพิ่ม bet กันก่อนนะ โอเคครับ หกบาทก็แล้วกันนะ ประมาณนี้ เพราะว่าเงินทุนเรามี ห้าร้อย นะ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยครับ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความสนุกสนาน ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ มาเลยหรือเปล่า โบ๊ะเข้าไป โอ้โห ไม่อยากจะคุยนะ ดอกแรกก็มาให้เราแบบว่าตั้งตัวได้แล้ว เออ ถึงพันเมื่อไหร่เราเพิ่มเบ็ดเลยนะ จะบอกให้ <laughs> สวยครับ อ่ะ สองร้อยยี่สิบห้า รีบกดรีบไป <laughs> โอ้ย แปดสิบห้า ทำไมข้างบนไม่มา ไปครับ สวยอีกแล้ว มีเงินเพิ่มเบ็ดแล้วเว้ย <laughs> เกมนี้ไม่มี bet ที่ผมชอบนะ bet ห้าบาทของผมเนี่ยไม่มีนะ แต่ว่าเราก็มี bet หกบาทให้ได้เล่นนะครับ ไป รับรางวัล เจ็ดร้อย ตรงนี้แล้วก็ลุยกันต่อแล้วกัน เพิ่ม bet ไปเลย เฮ้ย ทำไมมันสูงจังเลยอ่ะ เอาสัก สิบสอง บาทได้ไหม เออ เป็นคนขี้เหนียว <laughs> ไป ลุยครับ มา อุ้ย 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 อะไรวะเนี่ย ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ <laughs> เก้าร้อยสามสิบหก เย็ดแค่ เพิ่มเบ็ดไปเลยดีไหมเนี่ย ตอนนี้กำไร พันห้าร้อย นะครับ โอ้โห มันเข้าดีจริงนะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาแบบเล่นไปตรงเนี่ย มันจะชอบได้รางวัลก้อนโตไปนะ ได้บิ๊กวินเงี้ย เรื่อยๆเลยนะ จะบอกให้ ไปครับ ตอนนี้ สองพันสามร้อย แล้วนะ เฮ้ย ช่วงนี้เหมือนมันมาว่ะ ขอเพิ่มเบ็ดไปเลยแล้วกันนะ เอาสัก ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ <laughs> เอา สามสิบ สามสิบ เออ ประมาณนี้ ไปครับ มาดูว่าเบ็ด สามสิบ จะเป็นยังไงบ้างนะ เงียบเลยนะ เมื่อกี้เงียบไปเลยนะ สองสาม เกมเลย <laughs> เอ้ย สวยครับ ค่อยๆเก็บไปนะ เอ้ย เอาอีกแล้ว เบ็ดสามสิบ โอ้โห เก้าร้อยสี่สิบห้า ทุกคน สามพันสี่ร้อย แล้วตอนเนี้ย เหมือนจะเป็นช่วงเวลาของมันนะเกมนี้ ผมนี่เข้าถูกมากเลย เอาลุ้นอีกครับ โบ๊ะเข้าไป อุ้ยไม่เข้าอ่ะ เออ เก็บทีละร้อย เก็บทีละร้อย <laughs> มาอีกรอบนึง เรียบร้อยครับ สบายแล้วครับ เบ็ดสามสิบแบบนี้ หยุดเล่นได้เลยนะ จบโบนัสรอบนี้คือหยุดเล่นได้เลย เพราะว่า น่าจะหนักเอาการอยู่ <laughs> จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ สวยครับ ขอบนล่างได้ไหมเออ แบบนี้ไง บอกแล้ว ชอบจังเลยเสียงเนี้ย กดไป เจ็ดพันเก้าร้อย ครับทุกคน เยสเค มาแล้ว เงินหมื่นมาแล้วจากเงินห้าร้อยอ่ะ เออ สบายครับ บอกแล้วว่าเกมนี้แตกทีนะ หนักจริงนะ กับเกมเนี้ย Double Fortune นะ ใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ยต้องไปหาลองดูแล้วแหละนะ ต้องมาลองแล้วเห็นแบบภาพจีนๆโบราณโบราณหน่อยไม่เข้าไปเล่นกัน เออ อ้าว เงินทุนห้าร้อยนะ ตอนนี้บวกมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะ ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้นะ หักสิบบาทหักเอาไปเลยนะ ไม่เป็นไร <laughs> อ่ะ นี่ไง เงินห้าร้อยเอาไปแลกเงินหมื่น เออ ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีได้เงินหมื่นแล้วนะ เงินห้าร้อยเนี่ยกับเกมนี้เลยนะ Double Fortune ใครที่ไม่เคยเล่นกดเดี๋ยวนี้นะ กดเดี๋ยวนี้เลยนะ ห้ามมองข้ามมัน <laughs> เออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมคงไม่เล่นต่อแล้ว เพราะว่าบวกมาขนาดนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อแล้วนะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กด Subscribe ไปให้ช่องซีบ้าม้าลายของอัศวินนักปั่นด้วยนะครับ มาดูกันว่าในคลิปต่อๆไปนะผมจะพาไปรีวิวเกมไหนนะ รับรองว่าดีแน่นอนดีสุดๆนะ ไปติดตามกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บวกหมื่นขนาดนี้ บ๊ายบาย